อ่ะสวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ พามาชมเป็น power amp รุ่นใหม่นะครับผมในแบรนด์ของ Micro TEch นะ อ่ะตัวแรงเลยนะครับผมตัวนี้ รุ่นใหม่นะครับผมรุ่นใหญ่และก็รุ่นใหม่ด้วยนะสำหรับอ่า Micro TEch นะครับผม เอ็ม ที เอ็ม สิบแปด เอ็กซ์ นะตัวนี้ เอ็ม สิบแปด เอ็กซ์ เลยนะครับ อ่ะมีมาให้พี่ๆนะนะได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับผมเป็น class TD สี่ Channel นะครับผม class TD สี่ Channel นะครับ เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมอ่าเผื่อมีนานาท่านใดที่หาใช้งานนะครับผมเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกำลังขับกันนะครับผมสำหรับ power แท่นนี้ เป็น class TD นะครับผมมันจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ เอ็ม ที สิบสาม เอ็กซ์ กับ เอ็ม ที สิบแปด เอ็กซ์ นี่ตัว สิบแปด เอ็กซ์ จะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับผม อ่ะกำลังขับนะครับผมอยู่ที่ พันแปดร้อย วัตต์คูณ สี่ ที่ แปด โอห์มนะครับผมก็คือเริ่มต้นที่ channel ละ พันแปดร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับคูณ สี่ นะครับผมตัวนี้กำลังขับแรงมากนะ อ่า สามพัน วัตต์คูณ สี่ ที่ สี่ โอห์มนะครับผมได้ สามพัน วัตต์คูณ สี่ ที่ สี่ โอห์มนะโหลด สอง โอห์มจะอยู่ที่ ห้าพัน วัตต์เลยนะครับผมตัวนี้ สอง โอห์มอยู่ที่ ห้าพัน วัตต์นะครับผมเป็นตัวแรงนะครับ ยี่สิบสาม กิโลกรัมนะครับผม class TD ไม่ค่อยหนักนะครับผมตัวนี้ไม่หนักเท่าไหร่นะ ยี่สิบสาม กิโลกรัมเอง อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังสักนิดนึงนะครับ อ่าวันนี้พามาชมอ่าสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมสินค้าใหม่มือหนึ่ง ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ พัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่มากนะ เผื่อมีนานาท่านใดหาใช้งานนะครับ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีนะครับผมพี่ๆนานาที่ซื้อสินค้าสินค้ามือหนึ่งจากแบรนด์ Micro TEch ก็อย่าลืมสแกนนะครับผมสแกนเพื่อรับสิทธิ์ประกันด้วยนะครับผมนี่มี คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับผมสแกนเพื่อรับสิทธิ์ประกัน หนึ่ง ปีด้วยนะครับผมสำหรับสินค้าใหม่ของแบรนด์ Micro TEch นะครับผม Micro TEch อ่า class TD สี่ Channel รหัส เอ็ม ที เอ็ม สิบแปด เอ็กซ์ อ่ะ ราคาก็สินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับราคาเปิดไว้ที่อ่าสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมตัวนี้ อ่าแท่นละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมอ่าราคานี้ รวมส่งให้นะครับผมราคานี้รวมส่งให้นะครับผมอ่า เอ็ม ที เอ็ม สิบแปด เอ็กซ์ นะครับผมเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับกำลังขับก็ แรงนะครับผม อ่าแรงตามราคานะครับราคาสูงกำลังขับก็สูงนะครับ นี่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์คูณสี่ที่ แปด โอห์ม สามพัน วัตต์คูณสี่ที่ สี่ โอห์ม ห้าพัน วัตต์คูณสี่ที่ สอง โอห์มอ่ะตามนี้นะครับผมท่านใดหาใช้งานนะครับ Micro TEch เอ็ม ที เอ็ม สิบแปด เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุด class TD สี่ Channel นะครับผมอ่ะฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆนะท่านใดสนใจอ่ะมารีวิวมาอัปเดตให้นะครับผมสำหรับ Power Amp รุ่นใหม่ตัวใหม่นะครับผมแบรนด์ของ Micro TEch นะครับผม class TD น้ำหนักเบากำลังขับแรงอ่ะโอเคครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมมาแนะนำรีวิวให้กับพี่ๆนาได้รับชมกันเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ เอ เอ็น Studio เอ เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ